ນີ້ເດ້ ມັນຂຽນສິລາເລກໄວ້ຢູ່ນີ້ ນີ້
ພີ່น้อง
ศิลาเลขตัวนี้มันปี 600 อยู่ คือว่า 600 เขาเขียนไว้อยู่นี่ บ่ฮอด 1,000 ส่ำใด 600 ประมาณนี้
ของสิม
สิมนี่ 600 บ่ฮอด 1,000 ซ้ำนะ นักท่องเที่ยวเพิ่นมาแต่เวียงจันทน์พุ้น มากวดกาคืน เขาอ่าน 600 อยู่นี่
อ๋อ
เป็นภาษาขอมเขาเขียนไว้ฮะ
เป็นภาษาขอมเนาะ
ภาษาขอม ลูกหลานเฮาบ่จัก หมอนักท่องเที่ยวเพิ่นมาจากเวียงจันทน์พุ้น พนักงานมาจากศูนย์กลาง เพิ่นเว้าว่าปี 600 เขียนไว้หั่นน่ะ
พ.ศ. 600
พ.ศ. 600
โอ้ ลบปัจจุบันนี้ 2023
2023
จักปีละบาดนี้
หลายปีเติบแล้วได้อยู่นี่เลย วัดวาศาสนา ตัวนี้สร้างก่อนมหาไชนี่ สิมมัน
สร้างก่อนเมืองมหาไชอีก
สร้างก่อนเมืองมหาไชอีก
โอ้ พี่น้อง นี่เด้ซะ เป็นหินหยัง
หิน ใบสิมอยู่นี่เนี่ย ใบสิมเพิ่นเอามาไว้อยู่นี่ มาสักการะบูชาอยู่นี่ ใบสิมสำหรับไต้ธูปไต้เทียน
จับได้บ่นี่
ได้อยู่นี่
โอ้ พี่น้อง เป็นหินดำ
หินดำ
หินดำเลยพี่น้อง
ฮูพญานาคเลย เพิ่นอยู่นี่
โอ้
มุดดินหนีเลยนี่ นี่ ฮูนี่ฮะ ไผถมบ่ได้ ถมมันก็เจาะขึ้นมาคือเก่า ฮูพญานาค
ฮูพญานาคบ่นี่
ฮูพญานาคนี่
โอ้ ถือว่าบ่แม่นเห็นมื้อนี้มื้อวาน เห็นตลอดเนาะ
แต่ใดมานี่ ไปอัดก็บ่ได้ ถมก็บ่ได้อันนี้ ถมมันก็เป็นฮูคือเก่า
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาหมดทุกท่านทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง บรรยากาศในยามเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันศีลพี่น้องเอ้ย เดือน 8 เพ็ง ถือว่ามีเวียกงานสามัคคี มื้อนี้ก็ได้ อันทางบ้านเพิ่นเฮ็ดเวียกร่วมพี่น้อง ถือว่าใกล้สิเปิดโรงเรียนใหม่ปี 2023-2024 พี่น้อง ก็ลงมาอนามัยโรงเรียน แล้วก็เดินวัดพี่น้อง เพื่อให้นักเรียนเข้ามาเปิดไขโรงเรียนใหม่เนาะพี่น้อง จั่งใดก็ไปติดตามบรรยากาศพร้อมๆ กันพี่น้อง ตอนนี้ก็ นี่ก็แม่นบรรยากาศเดินโรงเรียนบ้านป่งพี่น้อง ก็ถือว่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่ 31 พี่น้อง 31 เดือน 8 มื้ออื่นก็เป็นวันที่ 1 วันที่ 1 เดือน 9 ก็ถือว่านักเรียนก็ได้ลงมาโรงเรียน เปิดโรงเรียนใหม่พี่น้อง ก็ ປະຊາຊົນໃນບ້ານກະບຸກເບີກກ່ອນພີ່ນ້ອງ ກໍຄືຖາງປ່າ ເພາະວ່າຢູ່ຝັ່ງລາວປີໜຶ່ງມີແຕ່ເທີມໜຶ່ງ ໃນການເຂົ້າໂຮງຮຽນ ເປີດສົກຮຽນໃໝ່ ມັນກະຄ່ອນຂ້າງຈະຮົກແດ່ ສຳລັບສະຖານທີ່ໂຮງຮຽນກໍໄດ້ ເດັກນ້ອຍເນາະ ປະຖົມ ປ.1 ຮອດ ປ.5 ກໍຖືວ່າອາຍຸຍັງນ້ອຍ ຖືວ່າຖາງປ່າຖາງຫຍັງກະເອົາພ້າລົງມາຟັນປ່າຟັນຫຍ້າ ກໍຢ້ານເປັນອັນຕະລາຍ ກໍເລີຍໃຫ້ພໍ່ແມ່ນັກຮຽນລົງມາບຸກເບີກກ່ອນ ຈຶ່ງຄ່ອຍໃຫ້ນັກຮຽນອະນາໄມຕາມຫຼັງພີ່ນ້ອງ.
ໄປເຮັດຢູ່ວັດນີ້ ນ້ອງຈ້ອຍ ໄປເຮັດຢູ່ວັດ
ເຈົ້າຂຸນກະແບ່ງດຽວແຫຼະ. ບໍ່ ຖ້າຕັດຫຍ້າເນາະ ຕັດຫຍ້າອີກ. ໂອ້ ຮັງມົດແດງນີ້. ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດ ມີຄວາມຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ ລົງມາອະນາໄມລວມມື້ນີ້?
ພູມໃຈ ໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້າມາຮ່ຳຮຽນ.
ບຸກເບີກເນາະ ບຸກເບີກອັນສະຖານທີ່ໃຫ້ລູກຫຼານນັ້ນ
ໄດ້ຮ່ຳໄດ້ຮຽນ
ໄດ້ຮຽນ ໄດ້ຮ່ຳໄດ້ຮຽນ
ຮຽນສູງ.
<laughs> ປະສົບການເພິ່ນກໍມາແຕ່ໄທພຸ້ນໃດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ອັນອາຈານຖົ່ວລຽນນະ ເຂດພາກໃຕ້ນີ້ແຫຼະ. <laughs> ອະນາໄມລວມພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາໄດ້ຫຼາຍເດືອນແລ້ວເນາະ ເກືອບປີແລ້ວບໍ່ ມາແຕ່ໄທ?
ໂອ້ 2 ປີໄດ້.
ມາແຕ່ໄທ ມື້ນີ້ກະລົງມາອະນາໄມລວມ. ເບິ່ງ ເຖົ້າຂຸນເພິ່ນ ເອົາຂະໜາດເຖົ້າຂຸນເພິ່ນ.
ຢ່າລະບໍ່ ອັນຮຽນຢູ່ຫາ <laughs> ກອງບັນຊາການລາວ.
<laughs> ມັນງ່າຍດອກ. ສຳລັບໝູ່ບ້ານບ່າວສົມຈິດກໍມີ 50 ຫຼັງຄາເຮືອນພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າແບ່ງກັນເຮັດ ເຮັດຢູ່ໂຮງຮຽນແດ່ ແລ້ວກໍເຮັດຢູ່ວັດແດ່ ເພາະວ່າຢູ່ໂຮງຮຽນກະນັກຮຽນກຳລັງຊິໄຂສົກຮຽນໃໝ່ ກໍຕ້ອງລົງມາອະນາໄມເດີ່ນບານ ຫຼືວ່າເດີ່ນໂຮງຮຽນໃຫ້ນັກຮຽນກ່ອນ ເພາະວ່ານັກຮຽນອາຍຸຍັງນ້ອຍ. ແລ້ວກໍອີກສ່ວນໜຶ່ງກໍໄປອະນາໄມວັດ ເພາະວ່າໃກ້ຊິຮອດບຸນເດືອນເກົ້າລັບ ຖືວ່າເປັນບຸນປະຈຳປີ ແລະ ບ້ານມີຍາຄູ ຫຼືບໍ່ມີຍາຄູ ເພິ່ນກໍຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ເຮັດເນາະ ເປັນບຸນຫໍ່ເຂົ້າທີ່ເຄີຍປະຕິບັດກັນມາຕາມຮີດຄອງປະເພນີແຕ່ດຶກດຳບັນພີ່ນ້ອງ.
นี่ก็แม่นซุมสาวๆ ในบ้านของเฮาพี่น้อง
กินแล้ว
อ้าวพี่น้อง บัดนี้เวียกที่สองต่อ หลังจากที่อนามัยโรงเรียนเสร็จสิ้น ลงมาอนามัยมื้อนี้กะมีอันเวียกอยู่สามสี่อย่างพี่น้อง อนามัยขี้งัว พอปิดโรงเรียนไป 3 เดือนแล้ว ขี้งัวก็เต็มอยู่ <laughs> แล้วก็มีตัดหญ้าพี่น้อง เลาะตามเดิ่นโรงเรียนนี้ เพราะว่ามันเป็นช่วงยามฝน พักโรงเรียน นักเรียนก็บ่ได้ลงมาโรงเรียน ก็หญ้าก็ขึ้นแล้วพี่น้อง แล้วก็อนามัยเขตหลักตายนี่แน่ หลังจากที่เสร็จสิ้นก็สิไปวัดพู้นพี่น้อง ก็มีพ่อแม่ประชาชนเดินตามไปก่อนแล้ว สมจิตก็สิไปตามหลังพี่น้อง ตอนนี้บ่าวสมจิตก็ได้ลงมาฮอดวัดแล้วพี่น้อง ก็ถือว่าพ่อแม่ประชาชนเพิ่นก็ลงมาก่อนแล้ว ก็มีอีกบางจุที่กำลังอนามัยถนนทางมา สองข้างทางมันฮกก็ได้สิดออกพี่น้อง สำหรับวัดบ้านบ่าวสมจิตก็บ่ค่อยมียาคูพี่น้องเอ้ย อันยาคูเพิ่นมาแต่ละองค์ก็บ่เกินปีพี่น้อง นานสุดละ ส่วนหลายก็ประมาณอยู่ 3-4 เดือนเพิ่นก็ไป ก็บ่แน่ใจว่ามันเป็นย้อนสาเหตุหยังเนาะ แต่ได้มาละพี่น้อง ก็หลังคาเฮือนบ้านบ่าวสมจิตก็มีอยู่ประมาณ 50 หลังคาเฮือน หรือเป็นนำอันหลังคาน้อยบ่พี่น้อง หรือจั่งใด หากอันพ่อแม่ประชาชนภายในบ้านเพิ่นก็ลงสังหันสันเพลเป็นปกติเลยพี่น้องเอ้ย หรือว่าเป็นนำอันวัดบ่ หรือว่าเพิ่นโชคบ่ถืกบ่ แล้วจึงไปถามเบิ่งเฒ่าแก่ในโฮมเพิ่นพี่น้อง ว่าเป็นย้อนสาเหตุหยัง วัดนี่คือว่ายาพ่อหรือว่ายาคูบ่ค่อยติดพี่น้อง เพิ่นมีแต่มาพักเซาชั่วคราวเพิ่นก็ไป จั่งใดก็ไปติดตามนำกันพี่น้อง นี่ก็แม่นบรรยากาศหัวแจกพี่น้อง ผู้ใหญ่ผู้อาวุโสเพิ่นก็ขึ้นมาอนามัย อนามัยหัวแจกพี่น้อง เพราะว่าวัดบ่มียาพ่อ มันก็มีทั้งขี้แบ้ <laughs> มีทั้งขี้แบ้ มีทั้งจังหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ไก่นี่เสียงกะเฮ็ดตะนางอ้อมอยู่ แต่ว่ามันหักบ่อยู่พี่น้อง ส่วนหลายจะเป็นแบ้นี่แหละ นี่ก็แม่นพระที่เพิ่นเคยมาทอดผ้าป่า มีทางกองผ้าป่าทางฝั่งไทยเพิ่นก็เคยมาทอดพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ตอนนี้บ่าวสมจิตก็พาเจ้าขุนอยู่ในบ้านนี้มาถามประวัติเรื่องของสิม
สิมมันนี่ละ นี่เด้ เพิ่นขຽນศิลาฤกษ์ไว้อยู่นี่ นี่
พี่น้อง
ศิลาฤกษ์ตัวนี้มันปี 600 อยู่ คือว่า 600 เขาเขียนไว้ที่นี่ บ่ฮอด 1000 เท่าไหร่ 600 ประมาณนี้ นี่เด้ นี่ปี 600 นี่ พวกนักท่องเที่ยวเขาจะมานี่ นี่
อายุของสิม
สิมนี่ 600 บ่ฮอด 1000 ซ้ำนะ นักท่องเที่ยวเพิ่นมาแต่เวียงจันทน์พุ้น มากวดกาคือเขาอ่าน 600 อยู่นี่ อ๋อ เป็นภาษาขอมเขาเขียนไว้ฮะ
เป็นภาษาขอมเนาะ
ภาษาขอม ลูกหลานเฮาละบ่จัก หมอนักท่องเที่ยวเพิ่นมาจากเวียงจันทน์พุ้น พนักงานมาจากศูนย์กลาง เพิ่นเว้าว่าปี 600 เขียนไว้หั่นน่ะ
โอ้ 600
พ.ศ. 600
โอ้ ลบปัจจุบันนี้ 2023
2023
จักปีละบาดนี้
หลายปีเติบแล้วได้อยู่นี่เลย วัดวาศาสนา ตัวนี้สร้างก่อนมหาไซนี่ สิมมัน
สร้างก่อนเมืองมหาไซอีก
สร้างก่อนเมืองมหาไซอีก
โอ้โห พี่น้อง
ແຕ່ສະໄໝມີພະຍາອົງໜຶ່ງເພິ່ນມາຢູ່ໃນນີ້ນີ້ ຈັ່ງວ່າເພິ່ນມີບັ້ງຈຸ້ມອັນໜຶ່ງຢູ່ໃນນີ້.
ຢູ່ໂນນພູນີ້ບໍ່?
ຢູ່ໂນນພູໂຕນີ້ ເຂົາຈະກວດ ເຂົາກວດໄດ້ແລ້ວອັນໜຶ່ງ ບັ້ງສະເນາະ ເຂົາແຕ່ເກົ່າລະເຮັດອະພືບ ຕ້ອງຕີສະເນາະໂຕນັ້ນ ແລ້ວແມ່ນເຂົາມາເອົາໄດ້ແລ້ວແມ່ນບັກປອນ ບ້ານຄຳເຟືອງນີ້ ມັນມາ
ໂດຍ ໂດຍ.
ສ່ຽງນີ້ ສ່ຽງນີ້ລະ ຕີ ບໍ່ໄດ້ຕິດ ມັນເອົາມາໂຕນັ້ນເອົາມາຂາຍ.
ເຄື່ອງຢາມເຫຼັກ.
ເຄື່ອງຢາມເຫຼັກອັນນັ້ນ ຈັ່ງໄດ້ບັ້ງສະເນາະອອກມາ ບັ້ງສະເນາະ ມັນມີຮູບກົບສີ່ຕີນ ບັກປອນຢູ່ຄຳເຟືອງນີ້ມັນເອົາມາຂາຍແລ້ວ ມັນເອົາໄປຂາຍແລ້ວ. ຂາຍແລ້ວ. ແລ້ວໂຕນີ້ເພິ່ນບັນທຶກໄວ້ວ່າໂຕນີ້ມັນນັກທ່ອງທ່ຽວເຂົາເຈົ້າອ່ານເປັນພາສາຂອມ ເຂົາເຈົ້າອ່ານເປັນແລ້ວ ສະໄໝປີ 600
ປີ 600
ບໍ່ຮອດ 1000 ຊ້ຳ. ສິມນີ້ສ້າງຂຶ້ນມາ ເພາະວ່າບ້ານປົ່ງສ້າງກ່ອນເມືອງມະຫາໄຊອີກ. ໃຜຊິເຝົ້າສິມນີ້ວະ ຂະນ້ອຍ ຕົວນ້ອຍລະບໍ່ຈັກ ເຂົາເອົາສຸກຕົວນ້ອຍກັບແມ່ຍິງຜູ້ໜຶ່ງຮັກສາໃນສິມມັນເລີຍ ລົງຂອດໃສ່ບີສິມນີ້ເລີຍ.
ໂດຍ ແລະສະຫຼະຊີວິດເພື່ອເຝົ້າສິມເນາະ.
ມີແນວນັ້ນໄດ໋
ພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າປະຫວັດຄວາມເປັນມາບໍ່ທຳມະດາ ສິມບ້ານປົ່ງ. ຖືວ່າເສຍດາຍເນາະ ຍາພໍ່ບໍ່ຄ່ອຍອັນຕິດເນາະ ໃນບ້ານເຮົານີ້ກະມາ
ບໍ່ຢູ່ ເພາະວ່າເຮົາຊອກສິມບໍ່ໄດ້.
ຊອກສິມບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ແຕ່ກ່ອນພຸ້ນ ກົກມະມ່ວງພຸ້ນສິມ ວັດນີ້ເຮົາຊອກບໍ່ໄດ້ ມັນຢູ່ໃນຊອກວັດນີ້ລະມັນຕ້ອງ ວັດວານີ້ອາຮາມຖາມບໍ່ແລ້ວ ແກ້ວດວງດີສີຊົມຊື່ນ ໝື່ນສະເໝນເຖນບໍ່ຢູ່ ເຖນກໍຍັງບໍ່ຢູ່ ເພາະວ່າມັນຊອກບໍ່ໄດ້. ງານໃດ ເຮົາລະຊອກບໍ່ໄດ້ ມີຕົ້ນພ້າວ ຕົ້ນຕານ ມີຕົ້ນໝາກ ມີຕົ້ນມະມ່ວງຈູບລ້ອມຢູ່ນີ້ ເລີຍບັກໝົດ ພໍໄດ້ສ້າງເຮັດວັດໃໝ່ ສ້າງອາຮາມໃໝ່ນີ້ ຕົ້ນອາຮາມຂຶ້ນ.
ແຕ່ກ່ອນນີ້ອັນເພິ່ນອັນສ້າງກະດີເນາະ ທີ່ວ່າອັນໄຟໄໝ້ຫັ້ນນະ.
ໄຟໄໝ້ກະດີ
ເພິ່ນຕັ້ງຂວາງຕາເວັນບໍ່ເພິ່ນວ່າ? ຊ່ວງນັ້ນຫາ
ຄູບາຫຼົງມາຢູ່ຫາ.
ແມ່ນແຫຼະ
ຄູບາຫຼົງ
ມາ ໄຟໄໝ້ແລ້ວກໍສ້າງໃໝ່ພີ່ນ້ອງ.
ຂວາງຕາເວັນມັນຂວາງແລ້ວບໍ່ໄດ້ ເລີຍໄຟໄໝ້.
ຄືວ່າປະຫວັດນີ້ມີບໍ່ເປັນຄຳເປັນຫຍັງທີ່ເພິ່ນປ້ອນລົງໃນສິມນີ້ ຕາມປະຫວັດ?
ມີຄຳແຫຼະ ຄຳຖ້ວຍເຊີງນີ້ ເຂົາເຈົ້າຫຼອມຫາ
ອັນລົງນີ້ໄດ໋. ໂດຍ
ເຂົາເຈາະທີ່ພຸ້ນເຂົ້າມາ ເຂົາເຈາະເອົາບີສິມພຸ້ນ ເຈາະມາທົ່ວແບບເປັນທາງເລີຍຫາ ເຈາະເຂົ້າມາບີສິມນີ້ໄດ໋. ເຂົາເຂົ້າມານີ້ແຫຼະ ນີ້ມັນມີຮູໄດ໋ນີ້ ນີ້ ຮູພະຍານາກນີ້ ມັນມີຮູໄດ໋ນີ້ ນີ້ ເພິ່ນຢູ່ນີ້ ໂອ້ ມຸດດິນໜີເລີຍນີ້ ນີ້ ຮູນີ້ຫາ ໃຜຖົມບໍ່ໄດ້ ຖົມມັນກໍເຈາະຂຶ້ນມາຄືເກົ່າ ຮູພະຍານາກ.
ຮູພະຍານາກບໍ່ນີ້?
ຮູພະຍານາກອັນນີ້.
ໂອ້ ຖືວ່າບໍ່ແມ່ນເຫັນມື້ນີ້ມື້ວານ ເຫັນຕະຫຼອດເນາະ.
ແຕ່ໃດມານີ້ ໄປອັດກໍບໍ່ໄດ້ ຖົມກໍບໍ່ໄດ້ ອັນນີ້ ຖົມມັນກໍເປັນຮູຄືເກົ່າອີກ.
ເມື່ອກ່ອນນີ້ ອັນຕອນຂ້ອຍຍັງນ້ອຍ ໄປໃສ່ມອງນີ້ເຫັນໄດ້ແສງ ແສງລົງໃນນີ້ໄດ໋.
ມີແສງ
ເຫັນຕະຫຼອດ ເປັນແສງ ແສງເງິນແສງຄຳໄດ໋.
ລັງສີຂອງລິດເດດຂອງເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຈັກລະ ມັນອອກເຖິງວັນສິນ ມັນອອກແຕ່ຍາວໆໆໆ ໄປແລ້ວ ຄູນ້ອຍ ລົງຄູນ້ອຍ ລົງເວີນອາຫານ.
ມັນມີເວີນໃຫຍ່ເດ້ແຖວນີ້ເນາະ.
ມີເວີນໃຫຍ່ ເວີນຄູນ້ອຍພຸ້ນ.
ແລ້ວກໍເວີນອາຫານຢູ່ໃຕ້ນີ້ກໍມີປະຫວັດ.
ມີນີ້ ນີ້ ໂພນຕົວນີ້ ອັນກົກອັນ ໄມ້ສັງແຫຼະ ກົກສຸມໂຮງ ໄມ້ສຸມໂຮງຢູ່ນີ້ ກົກສຸມໂຮງໃຫຍ່
ຢູ່ໃນໂນນພູນີ້ເນາະ. ແຕ່
ເອົາດວງບັກກ່ອນ ເອົາດວງກະໂຊເລີຍ ເສຍເລີຍ ເອົາດວງນີ້.
ໜ້າຈະແມ່ນ ແຕ່ວ່າ
ກົກສຸມໂຮງໃຫຍ່
ເພິ່ນມີອັນເຈົ້າຈຳເນາະ ມີອັນກົກມີເຫງົ້າຢູ່ຫັ້ນ.
ເພິ່ນຜູ້ຮັກສາຢູ່ນີ້ນີ້ ຕັ້ງແຕ່ບູຮານນະການ ແຕ່ປູ່ຕາຍ່ານາຍຂອງເຮົາ ປູ່ສັງກະສາ ຍ່າສັງກະສີ ເພິ່ນກໍຮັກສົມຮັກສາໄວ້. ອັນນີ້ກໍມັນມີຂຸມນີ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ໝົດເລີຍນີ້ ຂຸມຍົນຍິງນີ້ ຕິດນີ້ ຂຸມຍົນຍິງນີ້
ຢູ່ໃນອັນ
ຂຸມລະເບີດຕົງນີ້ ຂຸມລະເບີດຕິດກົກໄມ້ອັນນີ້ ກົກໝາກພອກໝາກອັນນີ້.
ແຕ່ວ່າໃນປະຫວັດເພິ່ນບໍ່ເຄີຍອັນຍິງຕິ ຍິງລົງກາງວັດນີ້ເລີຍຕອນສະໄໝສົງຄາມ.
ບໍ່ຖືກຈັກເທື່ອ.
ບໍ່ຖືກເນາະ.
ຈັກເທື່ອ ຈົ່ງຫຼີກໄປ.
ຫຼືວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຈດຕະນາຍິງບໍ່ ເລີຍຍິງລົງແຕ່ມັນບໍ່ຖືກບໍ່?
ຍິງລົງແຕ່ບໍ່ຖືກ.
ບໍ່ຖືກເນາະ.
ບໍ່ຖືກ.
ເພາະວ່າແຖວລອບໆບ້ານນີ້ສະໄໝສົງຄາມນີ້ແຕ່ຂຸມລະເບີດເນາະ.
ມີແຕ່ຂຸມລະເບີດອ້ອມບ້ານນີ້.
ແມ່ນແຫຼະ. ໂອ້ ສັກສິດ. ອັນໃນປັດຈຸບັນນີ້ເດ້ ອັນພໍ່ອັນໄດ້ບູຊາບໍ່ ຫຼືວ່າວັນສິນວັນພະໄດ້ລົງມາ?
ວັນສິນກໍໄດ້ບູຊາແລ້ວ ບູຊາ
ໄດ້ລົງມາບູຊາ. ເປັນຫີນຫຍັງນີ້?
ຫີນ ໃບສິມຢູ່ນີ້ນີ້ແຫຼະ ໃບສິມເພິ່ນເອົາມາໄວ້ຢູ່ນີ້ ມາສັກກາລະບູຊາຢູ່ນີ້ ໃບສິມສຳລັບໄຕ້ທູບໄຕ້ທຽນ.
ຈັບໄດ້ບໍ່ນີ້?
ໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ເປັນຫີນດຳ.
ຫີນດຳ.
ຫີນດຳເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຖ້າຢູ່ໄກເນາະ ເສັ້ນທາງທີ່ອັນສະດວກສະບາຍນີ້ ແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວ ພີ່ນ້ອງ ປະຫວັດ.
ບວດຢູ່ນີ້ລະ ເພິ່ນບອກເລື້ອຍໆ ເລກຖືກເລີຍ ຫວ່າງຂ້ອຍບວດຢູ່ນີ້.
ນີ້ໄດ໋.
ຂ້ອຍບວດມາປະຈຳຢູ່ນີ້ແຫຼະ ມັນໄວ ເພາະວ່າມັນໂຊກວັດບໍ່ໄດ້ ແລ້ວມັນເຮັດໃຫ້ຍາຄູບໍ່ແກ່ນວັດ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ໄປຄືກັນ ມາຢູ່ນີ້ຢູ່ບໍ່ໄດ້ ມັນ
ເຮົາໂຊກສິມບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ເຮົາໂຊກສິມ ເຮົາໂຊກວັດນີ້ບໍ່ໄດ້ ມັນຄະລຳໄດ້ ຄູກໍຢູ່ບໍ່ໄດ້.
ໂອ້.
ເປັນອັນຢາກໜີ ເປັນອັນຢາກຍ້າຍ ເປັນອັນ
ຖືວ່າປະຫວັດ
ສັບສົນ ກໍຈະວ່າເຮັດຫຍັບໃໝ່ ຫົວຈັ່ງໄດ້ ໂຊກໄດ້ ເວລານັ້ນມັນຍາຄູຢູ່ບ້ານ ຍາຄູປາແດກປາສະໝໍບ້ານສັງ ເພິ່ນມາໂຊກນີ້ ໂອ້ ໂຊກວັດບໍ່ຖືກ ເພິ່ນວ່າໄດ໋ ໂຊກວັດຖືກ ເພິ່ນບໍ່ຖືກແລ້ວ ຍາຄູບໍ່ແກ່ນວັດ.
ເອົ້າ ອັນບ້ານເຮົາກໍຖືວ່າໃຫຍ່ພໍສົມຄວນເນາະ ຫຼັງຄາເຮືອນ ແລ້ວກໍອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍອັນແຫຼ່ງອາຫານ ຄັນຊິເວົ້າກໍເປັນທຳມະຊາດ ແລ້ວກໍມີແມ່ນ້ຳເນາະ ຕິດແຄບວັດເລີຍນະ ຖືວ່າປູປາອາຫານກໍຖືວ່າສະດວກສະບາຍເນາະ ອາຫານການກິນນະ ແລ້ວກໍໄຟຟ້າກໍມີ ຂາດແຕ່ສັນຍານໂທລະສັບກໍມີບາງຊ່ວງ.
ບໍ່ເຄີຍຈັກເທື່ອ ບ້ານເຮົາບໍ່ເຄີຍຈັກເທື່ອວ່າແມ່ນ້ຳນີ້ເຮັດໃສ່ບ້ານນີ້ ບ້ານເມືອງປະຊາຊົນຈິງ ເຮືອລົ້ມເຮືອຈົມກໍບໍ່ເຄີຍຕາຍຈັກເທື່ອ.
ບໍ່ເຄີຍ.
ບໍ່ເຄີຍ ມີບ້ານອື່ນແລ້ວນີ້ ຄຳແກ້ງແປນີ້ ຄຳເຟືອງ ຜານາງກໍມີ ປາຕາຍ ບ້ານເຮົາບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ທັງໆທີ່ບ້ານເຮົາເປັນບ້ານທີ່ວ່າແກ້ງຫຼາຍເນາະ.
ເຮືອລົ້ມເຮືອຈົມກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ເພິ່ນຊູໃຫ້ຕະພັງໝົດ ຊູໃສ່ຕະພັງໝົດ ວິດໝົດ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ແບບທີ່ນີ້ເຂົາບັງຫັນມື້ນີ້ ລົ້ມລົງ ເຮືອລົ້ມກໍເສຍແຕ່ອັນອື່ນ ຄົນລະເພິ່ນຊູເຂົາຕະພັງໝົດ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງໃດ.
นั่นแหละพี่น้อง หลังจากที่พ่อแม่พี่น้องลงไปอนามัยอยู่โรงเรียน ก็มาต่ออนามัยอยู่วัด แล้วก็มาถามถึงประวัติเรื่องของสิมในบ้านของพวกเฮา ก็คือบ้านโป่งพี่น้อง ยาพ่อบ่แก่นเพิ่นว่าสาเหตุมาจากอันโศกสิมบ่ได้ โศกวัดบ่ได้พี่น้อง หลักๆ ตามที่ถามเฒ่าขุนเพิ่นในบ้านนี่พี่น้อง ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ 9 โมงเนาะพี่น้อง 3 โมงเช้า ก็ถือว่าพ่อแม่ประชาชนก็เริ่มทยอยกันกลับบ้านแล้ว เพราะว่าเวียกงานเฮาก็ถือว่าเบาบางเบิดแล้วพี่น้อง ในสองหน้างานก็คืออนามัยโรงเรียนและก็อนามัยวัด ทีมงานเครื่องจักรเฮาก็สำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ก็ถือว่าสิได้กลับบ้านแล้วพี่น้อง ก็มีรวมอีกพี่น้อง มื้อนี้รวมมันเกี่ยวกับเฮ็ดบุญเดือนเก้านี่ ทางเฒ่าขุนเพิ่นก็รวมสำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้อง ก็พากันกลับบ้านแล้วพี่น้อง
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวสมจิตก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้อง ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้ อย่าลืมฝากกดติดตามกันต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี